เชคสเปียร์ต้องตายนะฮะคือหนังไทยที่โดนแบนมากว่า 15 ปีนะถามว่านานขนาดไหนก็ตั้งแต่ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นะเขาบอกว่ามันเป็นการพูดถึงหนังเดือนของเป็นหนังที่พูดถึงเหตุการณ์ 6 ตุลานะครับก็เลยโดนแบนมาอย่างยาวนานแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสปลดแบนไปเมื่อเร็วๆนี้เนาะหนังอีกเรื่องนึงที่ปลดแบนก่อนหน้านี้คือคนกลับมาซึ่งไปดูมาแล้วแล้วผมชอบมาก ชอบมากจริงๆนะฮะก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเชคสเปียร์ต้องตายมันอาจจะเป็นอะไรที่โดนใจเรากว่าที่คิดก็ได้เนาะเพราะนั้น20กว่าปียังสนุกเลยอันนี้15ปีจะขนาดไหนนะครับแต่ก็มีความรู้สึกกลัวเหมือนกันเพราะมันเหมือนเอาบทประพันธ์เชคสเปียร์มาทำให้กับบริบทสังคมไทยรู้สึกว่ามันอาจจะดูยากหรือเปล่าวะหรือมีความเป็นละครเวทีจ๋าๆหรือเปล่าวะอ่ะ ไม่ร่วมทำเพลงแล้วเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันสำหรับเชคสเปียร์ต้องตายนะครับ
บางครั้ง เพื่อที่จะนำพาเราสู่หายนะ เครื่องมือแห่งความมืดอาจบอกความจริงแก่เรา หลอกให้เราตายใจ
เนี่ยผมชอบแหละ
ด้วยรางวัลน้อยนิดที่ไร้พิษภัย
ชอบแล้วอ่ะ
เพียงเพื่อจะหักหลังเราอย่างโหดเหี้ยมในที่สุด
ชอบแล้วอ่ะ ชอบเลยอ่ะ
อนิจจาบ้านเมืองนาเวทนา
ชอบแล้วอ่ะ
เจ้าภาพไม่กล้ารู้จักตัวเอง ไม่บังอาจเรียกว่าแผ่นดินแม่ ที่แท้คือหลุมศพของเรา
นักแสดงของคุณหน้าตาคล้ายท่านผู้นำมาก นี่คุณตั้งใจหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยอยากดูแล้วอ่ะชอบเลยอ่ะ
อนิจจาบ้านเมืองนาเวทนา
โอ้โหโดนเส้นชิบหาย
เจ้าภาพไม่กล้ารู้จักตัวเอง ไม่บังอาจเรียกว่าแผ่นดินแม่ ที่แท้คือหลุมศพของเรา ไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้า ล้วนแต่คนบ้าผู้ไม่รับรู้สิ่งอันใด ยินแต่เสียงทอดถอนลมหายใจ ครวญครางเสียงรำไห้
โอ้โหโดนเส้นเลยอ่ะ
อื้ออึงไปทั่ว
จงโหดเหี้ยม
เมือง
บ้าบิ่น และแน่วแน่
ไม่มีใครเห็นเป็นเรื่องแปลก
เชี่ย
แม้จะแหลกทุกระทมสุดพันนา กับละไม้เป็นเรื่องธรรมดา และละไม้เป็นธรรมดา เมื่อระฆังประหาร
ข้านี่ เริ่มเบื่อหน่ายแสงตะวัน อยากให้พินาศลงทั้งโลกา พายุ เชิญโหมมาเลย หายนะ โหมเข้ามาได้เลย อย่างน้อย เราจะได้ตายคาดาบในมือ
เชี่ย <laughs> เชี่ย โอ้ นี่แหละความโดนเส้น โอ้โดนเส้นสุดๆเลยว่ะ อะไรแบบนี้แหละอะไรแบบนี้เลยที่ผมแบบ มันไม่ mainstream เลย คือมันมีหนังบางหนังอินดี้บางเรื่องที่แบบอ่ะกูดูได้กู mainstream แต่อันนี้คือความแบบไม่ mainstream เลยแล้วแบบเอากล้องมาจ่อหน้าแม่งเลยพูดบท แบบโอ้ แล้วก็มีภาพแบบ6 ตุลาจริงๆอยู่ซ้อนอยู่ด้วยแล้วก็น่าจะพูดถึง การแย่งชิงอำนาจพูดถึงภาวะทางการเมืองแบบโอ้มันเป็นคือมันเป็นคงผมเดานะมันคงเป็นในเรื่องมันคงเป็นแบบว่าคนกลุ่มหนึ่งที่สร้างละครนี้แล้วกันเดียวกันแล้วมันก็จะมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นด้วยกับละครที่มันซ้อนกันอยู่อีกทีหนึ่งโอ้ น่าสนใจอยากดูเลยอ่ะคือ มัน10 กว่าปีแล้วเนาะแต่ว่าช็อตที่มันใกล้แล้วมันพูดยาวๆเนี่ยผมรู้สึกแบบเฮ้ยเฮีย กูซื้อว่ะแล้วที่ถ้าอยู่ในโรงจอภาพยนตร์ผมเชื่อว่ามันจะพลังมันจะเยอะกว่านี้เพราะว่าเราได้เห็นหน้าคนใหญ่ๆความใหญ่ของการใหญ่ของสีหน้าแววตาบทเสียงโอ้มัน โอ้ อยากดูเลยอ่ะคือก่อนหน้านี้รู้สึกกลัวกับเชคสเปียร์ต้องตายหน่อยๆนะเมื่อกี้รู้สึกจะยากไปสำหรับเราว่ามันจะโดนเส้นเราปะวะแต่ดูตัวอย่างแล้วอ่ะน่าจะโดนเส้น น่าจะโดนเส้นแน่ๆนะครับกับเชคสเปียร์ต้องตายนะอ่ะ ใครดูแล้วรู้สึกยังไงนะครับในช่องแชทในคอมเมนต์ลองบอกกันมาได้นะครับผมโดนเส้นมากๆเลยอะแต่ไม่รู้คนอื่นโดนแบบผมหรือเปล่านะถ้อยคำจากสปอนเซอร์ของเรานะครับ Gentech Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ความสะดวกสบายความปลอดภัยที่ออกแบบได้ด้วยอุปกรณ์ Smart Home ที่ควบคุมผ่านมือถือสนใจอุปกรณ์ Smart Home ติดตามได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับนี่มี QR code ตรงนี้นะฮะใครอยากได้ Smart Home นะมี YouTube ของ Gentech นะครับมี Facebook ของ Gentech House แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0957494234 4234 นะครับยังไงก็ขอบคุณ Gentech House มากๆที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับพวกเราพูดพร้อมกัน Gentech House Gentech House Gentech House